ครับก็ตอนนี้ขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ สามสิบแปด และ สี่สิบหก จากสถานีสุไหงโกลกและบดังเบซาไปทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์กำลังจะเข้าจอดสถานีราชบุรีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มารอรับเพื่อนนะที่ไปจตุรมิตรนะครับ เปิดไฟจ้ามาเลยนะ คิว เอส วาย นะหมายเลข ห้าสองสามเก้านะครับ ตัวยาวขนาดนี้ต้องใช่แน่ๆนะ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านและกุญแจรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยครับ
โอเค อ้าว อันนี้ผอนะครับผอสวัสดีครับ
ขบวนรถที่จอดเทียบบนชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สามสิบแปดและสี่สิบหก
ผอเอาไป
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุไหงโกลกและสถานีประดังเบซาถึงปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ
ตอนนี้เพื่อนๆก็กำลังลงจาก
ขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สามสิบแปดและสี่สิบหกพ่วงลงบนทางครับ
ขบวนรถนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปรอดูเพื่อนๆกันนะ ตอนนี้ก็เป็นเช้าของวันอาทิตย์นะครับ นี่ มาทักทายเพื่อนๆหน่อยนะ ก็มีคณะครูแล้วก็เพื่อนๆเดินทางไปปัตตานีนะครับตั้งแต่วันนั้นนะ ครูครับสวัสดีครับมารอรับครับผม ตอนนี้ก็กำลังขนของลงจากขบวนรถนะครับ ก็ วันนี้ผมไม่ได้ถ่ายแค่ขบวนนี้นะ กะว่าจะลากยาวไปถึงสองห้าห้าเลยนะ <laughs> ก็หลังจากที่เพื่อนๆนะไปแข่งขันกีฬาจตุรมิตรกันที่จังหวัดปัตตานีนะครับก็ เป็นความทรงจำมันดีนะของเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ก็เดี๋ยวปีหน้ามาเจอกันใหม่นะที่จังหวัดราชบุรีนะครับ ตอนนี้ก็มาขนของลงกันเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวขอตัดไปตอนนี้รถออกเลยนะครับ
ขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สามสิบแปดและสี่สิบหกออกจากสถานีราชบุรีไปแล้ว
โอเคตอนนี้สามแปดจะออกแล้วนะครับ
ไปจอดเทียบที่สถานีสถานีบ้านโป่งและสถานีนครปฐมเป็นสถานีต่อไป
นี่ <laughs> นะครับก็ถือว่าทุกคนเก่งมากๆนะครับเดินทางไปถึงปัตตานีแล้วก็ไปแข่งขันกีฬากันนะครับ ก็เดี๋ยวปีหน้ามาเจอกันใหม่นะที่จังหวัดราชบุรีนะครับ อันนี้รองผอนะครับ
อันนี้ทำอะไรคะ
ถ่ายคลิปครับผม
เอาแต่คลิปเหรอคะ
โอเค
แต่คลิปรถไฟ
โอเคปิดท้ายด้วยขบวน สี่หก นะครับ โอเคสำหรับขบวน สามแปด และ สี่หก นะครับ ออกจากราชบุรีไปแล้วจะไปจอดที่สถานีบ้านโป่งเป็นสถานีต่อไปนะครับ ก็สำหรับผมยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวลากยาวถึง สองห้าห้า กันนะครับ โอเคลองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทำอะไรลูก
ถ่าย YouTube ครับผม
เหรออ๋อโอเค
โอเค เดี๋ยวไปเจอกันขบวนต่อไปครับ ครับก็ตอนนี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ สองห้าสอง จากสถานีประจวบคีรีขันธ์ปลายทางธนบุรีกำลังจะเข้าจอดสถานีราชบุรีแล้วนะครับ ทำมาโดยหัวรถจักรอัลสตอมนะครับ เครื่องพิวสติ๊กหมายเลข โอ้โห ลูกผมด้วยนะ สี่สี่หนึ่งเก้า นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบบนชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองห้าสอง รับส่งผู้โดยสารจากสถานีประจวบคีรีขันธ์ไปทางสถานีธนบุรีครับ
ก็มีความลับจะมาบอกนะครับ ก็คือเครื่องที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้เป็นเครื่องใหม่นะ <laughs> ไม่ได้พูดเล่นนะ พูดจริงๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นการรับน้องวันแรกเลยนะครับสำหรับโทรศัพท์เครื่องใหม่ของผมนะครับ จะรอดหรือจะพังก็อยู่ที่วันนี้แหละนะครับ
ขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองห้าสองออกจากสถานีราชบุรีไปแล้ว อยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านกล้วยสถานีเจ็ดเสมียน และสถานีโพธารามเป็นสถานีต่อไปครับ
ครับผม โอเค เจอกันอีกแล้วนะครับ ก็ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วนะครับ ก็จะไปจอดที่สถานีบ้านกล้วยเป็นสถานีต่อไปนะครับ โอ้ฮิวสติ๊กเร่งเครื่องแล้วนะตอนนี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปเจอกันขบวนต่อไปครับ ครับก็ตอนนี้ขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ สี่สิบสาม จากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางสถานีสุราษฎร์ธานีกำลังจะเข้าจอดสถานีราชบุรีแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ แดวูสามคันนะครับ คันหน้าหมายเลขสองห้าสามศูนย์นะครับ โอเคเดี๋ยวขอตามไปก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้เหมือนขบวนหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับกำลังจะเข้าราชบุรีเป็นขบวนต่อไปนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะว่า สี่สาม จะออกเลยหรือเปล่านะครับ ถ้ายังไม่ออกเราจะได้ชมสองขบวนมาเจอกันนะ <laughs> ตอนนี้แดดก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ
สำหรับขบวนรถด่วนพิเศษสปรินเตอร์ขบวนที่ สี่สามออกจากสถานีราชบุรีไปแล้ว
อ้าวขบวนสี่สามไปก่อนนะ
จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรีและสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปครับ
แต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวยังไงก็ต้องสวนกันอยู่ดีนะ โอเคสำหรับขบวน สี่สาม นับออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วก็จะไปจอดที่สถานีเพชรบุรีเป็นสถานีต่อไปนะครับ โอ้ตอนนี้หนึ่งเจ็ดศูนย์เข้าโค้งมาแล้วนะ ได้ถ่ายต่อเลยนะครับคุณผู้ชม ก็สำหรับขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับจากสถานียะลาปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ก็กำลังจะเข้าเทียบในชานชาลาที่สองนะครับ
ขบวนรถที่เข้าสู่สถานีราชบุรีขบวนต่อไปเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดศูนย์
โอ้ไปสวนกันตรง ปลายชานชาลานะ
รับส่งผู้โดยสารจากสถานียะลาไปทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
ก็ใครที่ได้ชมทาง TikTok ก็ได้ชมต่อกันไปเลยนะครับ
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารกับขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดศูนย์โปรดนำเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่าน
แต่ถ้าใน YouTube มันรวมกันอยู่แล้วอะเนาะ
รอรับการโดยสารและบนชานชาลาที่สองครับ
โอ้ย โอเค คิว เอส วาย นะครับหมายเลขห้าสองหนึ่งสามนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน นำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบบนชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดศูนย์รับส่งผู้โดยสารจากสถานียะลาไปทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ
ผมก็ฟึดฟัดฟึดฟัดนิดนึงนะ <laughs> ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวตัดไปตอนรถออกเลยนะครับ
ขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดศูนย์ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีโพธารามสถานีบ้านโป่งและสถานีนครปฐมเป็นสถานีต่อไปครับ
โอเคตอนนี้ขบวนหนึ่งเจ็ดศูนย์ก็ออกจากสถานีราชบุรีแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ในลิสต์ของผมเหลือ อีก สามขบวนนะก็คือขบวน เก้าหนึ่งหนึ่ง สองห้าห้า แล้วก็เก้าแปดหกนะครับแต่เก้าแปดหกนี่ยังไม่แน่ใจนะว่าจะถ่ายหรือเปล่าถ้าเกิดรถเวลาโอเคก็อาจจะถ่ายนะครับ บางท่านเอาผ้าห่มปิดหน้าต่างเลยนะเพราะว่ามันร้อนมากนะครับ ก็เข้าใจได้นะเพราะว่าแดดมันส่องเต็มๆเลยนะครับ เอสำหรับขบวนหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วก็จะไปจอดที่สถานีโพธารามเป็นสถานีต่อไปนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันขบวนต่อไปครับ ครับก็ตอนนี้ขบวนรถพิเศษนำเที่ยวขบวนที่เก้าหนึ่งหนึ่งจากสถานีกรุงเทพปลายทางสวนสนปฏิพัฒน์กำลังจะเข้าจอดสถานีราชบุรีแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาที่สามเป็นขบวนรถจัดพิเศษนำเที่ยวขบวนที่เก้า รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีสวนสนปฏิพัฒน์ครับ ขบวนรถจัดพิเศษนำเที่ยวขบวนที่เก้าหนึ่งออกจากสถานีราชบุรีไปแล้ว รับส่งผู้โดยสารที่สถานีปากท่อและสถานีเพชรบุรีสถานีต่อไปครับ
ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเจอขบวนต่อไปครับ ครับก็ตอนนี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองห้าห้าจากสถานีธนบุรีปลายทางหลังสวนกำลังจะเข้าจอดสถานีราชบุรีแล้วนะครับ ก็อาจจะเป็นขบวนสุดท้ายแล้วนะที่ผมจะถ่ายวันนี้นะครับ เพราะว่าเก้าแปดหกผมรอไม่ไหวนะ โอเคทำมาโดยหัวรถจักรอัลสตอมนะเครื่องพิวสติ๊ก หมายเลขสี่สามศูนย์ห้านะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรี
เดี๋ยวผมไปช่วย
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนที่จอดเทียบบนชานชาลาที่สามเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองห้าห้า รับส่งผู้โดยสารจากสถา บุรีปลายทางสถานีราม
วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะก็มี ผู้โดยสารเดินทางไปเที่ยวกันเยอะมากนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดไปตอนที่รถออกเลยนะครับ วันนี้ของไม่ได้ขนเยอะนะครับก็เลยออกเร็วนะ แต่รถก็ช้ามาพอสมควรนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะ โอ้มีรถตอกตามไปนะ โอเคสำหรับขบวน สองห้าห้า นะครับออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วก็จะไปจอดที่สถานีปากท่อเป็นสถานีต่อไปนะครับ
ขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองห้าห้าออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีปากท่อสถานีบางเขมและสถานีเพชรบุรีเป็นสถานีต่อไปครับ
โอเคก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ